เปิดไว้สามห้า
สามห้าเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นห้าพันสายตันตันเขาเอิ้นสายเนื้ออุ้ยเบิ่งงัวเพิ่นพี่น้องงัวเนื้อสามห้าเพิ่นเปิดไว้บักซาโลเล่ใหญ่ตันขนาดพี่น้องสีก็งามบ่ธรรมดาเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอคุ้มฝูงได้เลยสายซาโลเล่พี่น้องเพิ่นมาจากอ่าศรีสะเกษเนาะพี่น้องจากศรีสะเกษ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารับชม มาเลาะตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง มื้อนี้ก็เช้าวันอังคารที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเช้า เช้าสายแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวัง วัวงามเฮามาอีกรอบหนึ่งพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศยามสายๆเนาะพี่น้องเนาะยามตลาดไก่ว่ายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางว่าราคางัวสิแล่นบ่ราคางัวสิเป็นจังไดเนาะเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ ราคางัวสิเป็นจังไดคอยรับชมเนาะพี่น้องอ่ามื้อนี้วันที่หนึ่ง ก็คาดว่าสิเป็นเศรษฐีกันหลายคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่าง วัวงามเฮาก็ขอให้มันหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเนาะ นะ นี่เพิ่นกำลังต่อรองควายงัวแม่ลูกกันอยู่นี่ทางนี้พี่น้อง มาเบิ่งบ้านสว่างวัวงามเฮาสิขออนุญาตเพิ่นเปิดราคาเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองบ่ลูก กำลังต่อรองแม่ลูกกันบ่ แม่แม่ลูกลูกผู้เปิดจักบาทลูก เปิดไว้เศร้าเอ็ดเพิ่นกำลังเบิ่งคนคือมาเบิ่งหลายแท้ <laughs> เพิ่นกำลังต่อบ่ลูกเศร้าเอ็ดสองหมื่นหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกผู้ลูกงามงามลูกแดงจึงครึ่งพี่น้องแม่เพิ่นแม่ลูกแรกเนาะ แม่สดๆอยู่ลูกแรกลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่เพิ่นว่าเอาไปเป็นนอเป็นแนวเพิ่นการจ่ายลูกพี่น้องการจ่ายลูก แม่เพิ่นสองหมื่นหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เจ็ดสาม ห้าเจ็ดเก้าสี่เนาะ เอาเก้าศูนย์เนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นบอกเบอร์โทรศัพท์กับใบหวยพร้อมเลยนี่ <laughs> เก้าศูนย์เนาะสุดท้ายเนาะโอเคเอา ขอบคุณหลายๆลูกมันมาเด้อสองหนึ่งเลยพี่น้องเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกผู้อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย โซนนี้โอ้แม่ลูกตัวนี้ก็งามพี่น้องของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะ ลูกสาวงามๆเพิ่นผูกไว้เนาะนี่โอ้ว่าในห้อยผู้ใดอ่ะ มาเบิ่งทางพี่น้อง แม่สาวนี่เพิ่นสิอนุญาตเนาะพี่น้องมาเบิ่ง แม่สาวบ้านๆเฮา
ไว้หาร้อยยังครับ
ขออนุญาตครับผม
ครับ
เปิดจักบาทครับนี่
หมื่นสี่พันครับแม่พัน
หนึ่งหมื่นสี่พันแม่พันสาย
อ่า
บ้านๆเฮาเอาไปเลี้ยงหนึ่งหมื่นสี่พัน
เนี่ย
ราคาถูกๆเนาะ
ครับ
ต้นโตยาวอาลาดน้ำไตดีพี่น้องสีสันสีออกกับไหลนิดนึงพี่น้องสิบสี่เพิ่นเปิดไว้
อ่า
มานํกันอยู่บ่ครับนี่
น้ำกันครับตัวละสิบสี่
มานํกันตัวนี้เปิดโอ้รายละบ่
รายละสิบหมื่นสี่พัน
รายละสิบสี่เลยพี่น้อง หมื่นสี่พันตัวนี้สีแดงเข้มพี่น้องท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกแม่สาว เอาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มพี่น้องราคาถูกๆสองตัวสองแปดเนาะ สองแปดต่อรองได้หลายขั้นซื้อไปทั้งสองได้ขั้นต่อรองใส่กันเพิ่นว่าสองแปดนี่ตัวนี้สีเข้มตัวนั้นสีออกกาบลายแน่เม็ดเม็ดกับเปลือกเหนียวตัวนี้เข้มแล้วล่ะพี่น้องอ่ะสองตัวลายละสิบสี่ถ้าแยกแต่ว่าถ้ารวมสองแปดแต่ว่ากับต่อรองได้หลายเพิ่นว่าเอาไปน้ำกันเป็นครูซะเอาไปเขาฟาร์มเพิ่นว่าเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
เก้าแปดเก้าเก้า
เก้าแปดเก้าเก้าเพิ่นมาจากไสล่ะเฮ้
ห่างประเสริฐห่างประเสริฐ
ห้างประเสริฐโอ้โอเคจาก
ครับ นะ
จากไสกันล่ะเฮ้
จากยโสเขานี่แหละครับ
เฮ้ยโอ้ จากยโสธรเฮาห่างประเสริฐเนาะเอา ขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อครับผม ไล่ละสิบสี่เนาะเป็นตาต่อรองเพิ่น อ่ะมันหมานเด้อครับผมขอบคุณหลายๆ อ่า ของลูกชายบ่นี่ แม่นบ่
อันนี้ว่าแม่นครับคุณแม่นบ่
โอ้ตัวนั้นตัวตัวนั้นเปิดจังไดลูก
ตัวนั้นเปิดไว้หมื่นสี่ครับพ่อ
หมื่นสี่หมื่นสี่บักผูหมื่นสี่ได้พี่น้องตัวนี้นี่หมื่นสี่ ตัวใหญ่เติบได้พี่น้องหมื่นสี่สิบสี่บักผูสายพัฒนาได้ตัวเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอคุ้มฟูงได้สิบสี่ห่วยราคาคือพอฟังเถอะเนาะสิบสี่ได้พี่น้องตัวบ่น้อยได้พี่น้องตัวนี้ หุ่นดี เชิดดียืนดีสายพัฒนาได้พี่น้องพอพันอ่าลูกมีเรามีคอเขานี่ธรรมชาติหรือแต่งคือ
แต่งครับ
แต่งเนาะเขาแต่งเลยได้พี่น้องรอได้พี่น้องบ่ธรรมดาได้ผู้น้อยตัวนี้สิบสี่ราคาบ่เบาพี่น้องราคาเป็นแต่ต่อรองเพิ่นเหลือตัวเดียว
ครับผม
โอ้โอเคขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าครับ
ศูนย์เก้า
สามสาม
สามสาม
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหกพี่น้อง
เจ็ดศูนย์สองครับ
เจ็ดศูนย์สอง
ครับผม
บ่าวปัญญาจากอาจสามารถเพิ่นได้มาบักผู้น้อยสายพัฒนาเป็นตาไปต่อยอดพี่น้องห้อยเพิ่นได้มาตะเกาเพิ่นได้หัวงามหลายหลายเพิ่นได้ขายเบิดแล้วบ่นี่
ได้จากเขาวันเสาร์ผมครับพ่อ
โอ้เสาร์วันเสาร์อ่าทางอ่า
เอางัวเถิกมาขาย
บ้านน้องแกมื้อนี้เอาหัวเถิกมาขายว่าซั่นได้ขายแน่แล้วบ่ล่ะ
ได้เหรียญตัวนี้ล่ะได้มาเก่า
โอ้เหลือตัวนี้แล้วนะโอ้ยหมานละที่กันเสียคือเก่า <laughs> เสียปัญญาคือเก่าเอามันหมานครับผม อย่างต่อทางพี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศโอ้แม่สายหูของผู้ใดเนาะนี่แม่สายหูพี่น้อง แม่พันธุ์สายหู อ่าแม่พันธุ์สายหูพี่น้องตัวนี้ เพิ่นสะดวกบ่นอนมาขออนุญาตเพิ่นเบิ่งพี่น้องนี่ สายหูนี่พี่น้อง เอ้าโอ้ย <laughs> ของห้อยลบติตัวนี้แม่นบ่
บ่ของผมบักใหญ่ผมบ่ได้ขายเลย
โอ้ นี่บ่
พูดพูดครับบักใหญ่บักเทือกใหญ่
โอ้บักใหญ่เทิงใหญ่พุ่นว่ะ
บ่ได้ขาย
โอ้ตัวนั้นมาอีกไปไปขออนุญาตห้อยลบอีก อันตัวนี้บ่แม่นบ่นี่โอ้นึกนึกว่าของห้อยลบโอ้คือได้สายหูมาคักเดียว
เจ้าของรถทะเบียนบอยไม่นอหนูนะครับ
โอ้นี่ตัวนี้ ของห้อยลบตัวบักใหญ่พุ่นน่ะท่วมหัวผมนี่พี่น้อง
แปดสองสี่ยโสนะครับ บอใบไม้นอหนู
ท่วมหัวผมผมร้อยเจ็ดสิบห้าท่วมหัวผมมันสิเท่าไหร่ล่ะนี่
แปดสองสี่นะครับจอดอยู่ปั๊มน้ำมันนะครับผม
โอ้สูงใหญ่ครับพี่น้องป๊าดบักใหญ่
ไปเคลื่อนรถให้เพิ่นได้ด้วยครับผม
พอพันธุ์ยักษ์พอพันธุ์ใหญ่ใส่งานมาแล้ว
บอยไม่นอหนูแปดสองสี่ยโสนะครับผม
ผสมได้เรียบร้อยผสมพร้อมลูกเต็มบ้านหวานเต็มสวนเพิ่นว่าพอพันธุ์บักใหญ่เบิ่งท้ายก่อนพี่น้องเบิ่งต้นโตแข้งขาปลายเครื่องดำปลายไข่ดำเข่าตำราโบดเต็มพิกัดเพิ่นว่านี่หน้าตาต้นโตเพิ่นตะนอกตั้งตรงขาหน้าเข่าตำราพอพันธุ์เบิ่งหน้าโบดโบดพี่น้องแข้งขาดีเบิดพี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้องเปิดไว้
ไปเคลื่อนรถด่วนๆนะครับ
ไปหกหมื่นมื้อนี้
หกหมื่นมื้อนี้เปิดไว้หกป้าดพี่น้อง คือเป็นตาต่อรองแต่พี่น้อง
ต่อรองได้เลย
อู้ต่อรองได้เลยเพิ่นว่าอู้
รับประกันผสมได้พร้อม
ผสมพร้อมเรียบร้อย เอาไปผสมในช่วงที่ราคา อ่าการผสมแพงแต่ว่าราคางัวยังบ่ทันขึ้นหลายช่วงนี้เหมาะสำหรับการเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์พี่น้องเอาไปต่อยอดได้เลย <laughs> หอยเวียดกำลังมาต่อรองหอยเวียดกำลังมาต่อรองพ่อพันธุ์บางใหญ่ เอาไปกินหญ้าเวียดเนี่ยให้อ้วนๆ หญ้าเวียด <laughs> จากหนึ่งตันเนาะจากหนึ่งตัน อ่าพูดนะบักใหญ่พี่น้องอุ้ยจากหนึ่งตันตอนนี้เหลือแปดร้อยเพิ่นว่ามันผสมหลายอู้ใหญ่อีหลีแห้งยางแห้งใหญ่พี่น้องแห้งไก่แห้งใหญ่หกเพิ่นเหลืออยู่หกมื้อนี้พี่น้องอุ้ยหกหมื่นห้อยลบเพิ่นเปิดไว้อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เดี๋ยวจักหน่อยจะขออนุญาตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ห้อยลบจากลุ่มผูกเพิ่นใดมาพี่น้องเนาะ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรก่อน
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้า
สองเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้าห้อยลบจากคำลุ่มผูกเพิ่นใดมาพี่น้องคำเขื่อนแก้วยโสธรเฮาเอามันหมาเด้อ เอาเอาไปไว้เวียดนามเอาไปกินหญ้าให้มันใหญ่ๆ
ไอ้เซียวกัน
เออใครเสียว <laughs> อ้าวสายหูนี่ของหอยได้เนาะสนใจสายหูหูใบเป็นตาหนายเลยพี่น้องแม่สาวสายหูพี่น้องของผู้ใดเนาะบักใหญ่ เจ้าของใดเนาะของหอยใดเนาะเดี๋ยวเพิ่นผูกไว้ ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโต พูดอ่ะบักใหญ่อ้าวเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะอยากได้อยู่ อ่า เพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นเบิ่งหยังเนาะทางผมชมหยังเนาะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นกำลังมักนำ ขออนุญาตมานแล้วบ่ มานแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ครับครับ
มานแล้วโอเคเพิ่นมานแล้ว ยืนเบิ่งบาดนี่เบิ่งเบิ่งเขาของผู้ใดนี่คืองาม ใส่นี่บ่
จักบาท
โอ้มาถามราคาเพิ่นเพิ่นกำลังมาถาม โอ้เจ้าของเพิ่นผูกไว้เจ้าของจะไปใส่เพิ่นกำลัง อืมแน่นี่เด้ถามราคาห้อยเพิ่นนี่ กะ โอ้สามกว่าอยู่ติอืม สามกว่าสายพัฒนาสายงามสามหมื่นกว่าเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นบ่ทันฮู้ราคาอยู่ในห้อยเพิ่นผูกไว้ นี่ นี่เพิ่นบ่ทันได้ขายพี่น้องเนาะอ่ะ คลิปนี้ ยังบ่ได้ขายบ่ลูก
ยังครับเพิ่นให้อั่นอยู่แต่บ่ทันได้
โอ้ ให้รุดแน่อยู่
เพิ่นให้สี่หมื่นสาม
โอ้ โอ
ตอนนั้น้เพิ่นสี่หมื่นห้า
อืมอ่อนซ่อนราคา
แม่นราคามัน
อ่าลูกสาวเพิ่นงามงามเบิ่งเหลี่ยมโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องเพิ่นอยากได้สี่สิบห้ายังบ่ทันได้ราคากันเนาะ โอเคอ่ะเอาคลิปสองเอาอีกสี่สิบห้าได้เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงาม
หม้องสิเอาเงินเลยแม่ท้อง
แม่ท้องพร้อมพี่น้องแม่ท้องพร้อม
แม่ท้อง เคเอฟสาม
โอ้ใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้ตัวนี้ลูก
ลูกไอ้ เค เอฟ หกแปด
เจ้ากาเลตพี่น้องตัวนี้เจ้ากาเลตตัวนั้น เค เอฟ สามหนึ่งใส่ไว้ ว่าง่ายว่าสองตัวนี้การจ่ายลูกบ่ธรรมดาพี่น้องพ่อพันธุ์ทั้งสองอ้ายน้องกัน เค เอฟ สามหนึ่งกับ เค เอฟ หกแปดแม่เดียวกันพี่น้องให้ลูกนี่บ่ต่างกันหลายพี่น้องนี่นี่ของของน้องเจ้ากาเลต เค เอฟ หกแปดตอนนี้ เค เอฟ สามหนึ่งในท้องเพิ่นพี่น้อง
ห้าเดือน
อุ้ยห้าเดือนแล้วพี่น้องป้าโธ่แม่พันธุ์นี่บ่ธรรมดาลูกแรกลูกสองในท้องเนาะ
แม่นครับ
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามหกสี่ครับ
สามหกสี่
ห้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าศูนย์เก้าหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาพี่น้องนะขอบคุณหลายๆลูกมันมาเด้อให้ได้ขายสี่สิบห้าเพิ่นว่าเป็นจังไดก็เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้มื้อนี้มาขายกระติบกับขายมวยพี่น้องโอ้ยอ่าอันคว้างัวได้ขายแล้วบ่ขายเบิดแล้วเหลือเท่านี้อันละจังไดล่ะสิโฆษณาให้ทั้งน้อยทั้งใหญ่นี่อันเดียวกันเลยโอ้โอ้อันนี้ร้อยน้อยนี่ร้อยอันใหญ่นี่ร้อยเศร้ามวยล่ะร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบมันพิเศษจังไดมันหนามันแน่นมันบ่พังง่ายอู้ยร้อยสี่สิบพี่น้องตัวนี้อู้อ่ะมวยเอาไปหนึ่งเข่าพี่น้องจากบ้านน้องเป่าจากบ้านดอนกระย่อมอ่าน้องอีฟ้าดอนน้องตอนี่รับประกันคุณภาพเนาะห้างนี่รับประกันคุณภาพเรื่องมวยเรื่องติบเข่าเพิ่นเฮ็ดกันเบิดบ้านเนาะห้างนั่นฝีมือเด้พี่น้องเฮ็ดด้วยฝีมือเพิ่นเองเด้นี่พี่น้องนี่ร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องเด้อห้อยลิบ้านน้องอีฟ้าบ่หรืออยู่น้องเป่าน้องเป่าเพิ่นอยู่น้องเป่าพี่น้องนี่น้องเป่านี่คือผลิตภัณฑ์ชาวบ้านเพิ่นโดยตรงเพิ่นเฮ็ดเบิ่นบ้านแหละอยู่บ้านนั่นแถวนั้นอ่ะมันหมานเด้อห้อยลีเด้อเอาอย่างต่องัวได้ขายเบิดล่ะ อ่ะมาทางงัวงามทางอาจสามารถเบิ่งพี่น้องเนาะทางอาจสามารถเพิ่นสิเป็นจังไดทางพี่ห้อยมีเป็นจังไดเนาะห้อยมีว่าแต่ได้มาฮอดมาถึงห้อยมีเพิ่นสิบ่ฮ้องว้ายๆเพิ่นได้ขายเบิดแล้วบ่จักพี่น้องทางพี่อ่ะมาทางพี่โอ้ยแม่สาวทางมานแล้วบ่มานแล้วบ่ยังอยู่บ่โอ้มาเบิ่งห้อยบุญห้อยบุญได้แม่สาวสวัสดีครับ
ครับผม
ห้อยบุญได้จังไดมาแม่สาวงามงามพี่น้องเปิดจังไดนี่
สาวครับแม่สาวครับฮะ
เปิดจังได
ผมเปิดสองหมื่นเก้าครับผม
สองเก้าพี่น้องแต่งเขามาให้เรียบร้อยสองหมื่นเก้าพันต้นโตดีดีบ่ได้ได้แขวแม่สาวอยู่อ่ายังปั้นน้ำนมอยู่รุ่นปั้นน้ำนมท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกแม่สาวสีสันดีดีน้ำไตดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องเพิ่นจากได้ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องนี่สองหมื่นเก้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งท้ายเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องต้นโตดีไปเตาไปเลี้ยงสองเก้าท่อร่องใดโอ้ท้ายงามเนาะท้ายงามคือพี่น้องท้ายสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้พี่น้องแม่สาวงามๆอยู่พี่น้องอุ้ยงามงามพี่น้องแม่สาวนี่สวยสวยเลยลูกพ่อดังลูกสายพัฒนาแน่นอนนี่เนาะโอเคเลยยี่สิบเก้าเนาะต่อรองได้จังหน่อยห้อยออฟไปใส่ละห้อยออฟไปใส่ละ
ห้อยออบเอางัวไปให้พยุง
โอ้บ่
เอางัวไปส่งพยุงครับ
โอ้อ่ะเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยบุญ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม เท่าไหร่ก่อน
สามหกเก้าครับ
สามหกเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อได้
ครับผม เอ่อตำนี้
ยี่สิบเก้าใช่
ตำนี้รับประกันทุกอย่างครับ
รับประกันเพื่อทุกอย่าง
สุดจนดอกย่อมขาโศกขาถอนนมจริงรับประกันให้เม็ดแตก
โอเคนี่คือรับประกันคุณภาพคันว่าหอยบุญหอยออกมานี่บ่ต้องห่วง
เออ รับประกันหอด
คุณภาพล้วนๆพี่น้อง
เออพัดน้ำนมยังไม่ทันล้น
เชื่องน้ำเชื่องทุกตัวคันเพิ่นได้จับงัวจักเพิ่นเป็นจังไดเชื่องเบิด
ครับครับ
<laughs> โอเค
ขอให้จับง่ามกับนิสัยดีครับ
โอ้เนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผมยี่สิบเก้าเด้อต่อรองเอาพี่น้องเนาะ อ้าวพ่อมีไปใส่ละวันพ่อมี นางเห็นไปแบบโอ้พ่อมีอยู่ทางพุ่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาอย่างเพิ่นมาขายงัว <laughs> อ้าวสวัสดีครับโอ้ยหอยมีเยอะเหลือจักตัวเหลือสอง
เหลือสองอาจารย์ขึ้นมาสวยเถอะ
มามื้อนี้มารอบสองรอบสองไปส่งหลานอยู่สมางามแต่แม่สาวหน่อยตัวนั้นหน้าหนาย่นย่น
สองหมื่นนี่อาจารย์
สองซื่อๆปาดเบื้องหลังก่อนพี่น้องเบื้องหลังเพิ่นหลังแผ่นแป้นปาดหลังแผ่นแป้นลูกพ่อดังสายพัฒนาแน่นอนพี่น้องสองหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบื้องต้นโตหน้าตาแข้งขาพี่น้องรถมารถมา พูดอ่ะงาม ไปจักหน่อยรถมารถมารถมาพี่น้องเนาะอ่ะ งามสองหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสอง สองเพิ่นว่า อ่ะตัวนั้นเท่าไหร่ตัวใหญ่
สองหมื่นพัน
สองหมื่นหนึ่งพันอุ้ยพี่น้องสูสีกันสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันตัวนั้นใหญ่ยาว สูงดีแต่ว่าตัวนี้สวยหนาดีต้นดีเอาโอเคเลยเอาขออนุญาต หอยมี ศูนย์ แปด
ครับ
ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่โทษโทษครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยมีได้เอาไม้ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่หอยมีจากอาจสามารถเพิ่นได้สองแม่สาว
ยี่สิบห้า
มาฝากพี่ตอดน้องยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนาะ โทรมารับตลอดเพิ่นว่า โอเคเลย
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอเคขอบคุณหลายๆเด้อหอยมีเด้อขอบคุณหลายๆให้มันหมานสองหมื่นกับสองหมื่นหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย โอ้บักซาโลเล่ใหญ่ปาดเบิ่งซาโลเล่พี่น้อง ขออนุญาตเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพอพันซาโลเล่ ขออนุญาตสะดวกบ่ลูก อ่ะมาเบิ่งพอพันสายซาโลเล่บักใหญ่เลยเปิดไว้จังไดลูก
เปิดไว้สามห้า
สามห้าเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นห้าพันสายตันตันเขาเอิ้นสายเนื้ออุ้ยเบิ่งงัวเพิ่นพี่น้องงัวเนื้อสามห้าเพิ่นเปิดไว้บักซาโลเล่ใหญ่ตันขนาดพี่น้องสีก็งามบ่ธรรมดาเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอคุ้มฝูงได้เลยสายซาโลเล่พี่น้องเพิ่นมาจากอ่าศรีสะเกษเนาะพี่น้องจากศรีสะเกษราศีสไลด์ศรีสะเกษเพิ่นได้มาสามสิบห้าพอพันสายซาโลเล่ต้นโตดีดีโตผู้ยาวอาลาดข้อเบิ่งตัน เอาไปเป็นพอพันธุ์ใดเนาะพอคุ้มฝูงสายซาโลเล่ได้เลยได้พี่น้องสามสิบห้าเพิ่นได้มาอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หกสี่
สี่ห้าสี่
สี่หกสี่
โอ้สี่หกสี่
แปดห้าเจ็ดแปด
แปดห้าเจ็ดแปดเพิ่นมาจากราศีเด้เนาะหรือไส
ย่างซุ่มครับ
โอ้ยางชุมน้อยศรีสะเกษพี่น้องยางชุมน้อยมันอยู่ไกลๆกันเนาะ <laughs> ยางชุมน้อยศรีสะเกษเพิ่นได้มาว่าไปหนังตะกอนเพิ่นอยู่สายควายเพิ่นมางัวเพิ่นไปงัวมา อันเคี่ยวมากเป็นจังไดก็แซ่บบ่
หมดเท่านั้น
เบิดเท่านั้นเพิ่นว่าติดเนาะโอเคใส่ก่อน เพิ่นเขี่ยวหมากเด้พี่น้องอันนี้ในห้อยเขี่ยวหมากไปใส่บ่ละในห้อยเขี่ยวหมากในห้อยค้ำหมากเพิ่นอ้าวสามสิบห้าเนาะ ซาโลเล่บักใหญ่เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองมันหมานได้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมึงหันนี่เพิ่นขายงัวไปใส่เนาะมึงหันนี่ว่าสิทายทำให้เพิ่น เพิ่นย่างไปใส่ละมึงหันนี่อ่ะย่างต่อมาทางพี่น้องพี่น้องเนาะ สายแน่พี่น้องมื้อนี้ช่วงไก่ไหว้ตลาดไก่ไหว้เนาะพี่น้องบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชม อ่าบรรยากาศการซื้อการขายคนยังหลายอยู่พี่น้องรถก็ออกหลายแต่ว่าคนนี่ยังหลายอยู่พี่น้อง คนยังหลายอยู่คนมาซื้อหลายพี่น้องเนาะงัวก็พอยังอยู่ งัวก็พอยังให้รับชมกันอยู่พี่น้องเนาะก็พอได้เปิดราคาให้พ่อพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันอยู่ มาทางพี่พี่น้อง บักผูผู้ใดเนาะสมางามบักผูใหญ่พี่น้องของผู้ใดเนาะผูใหญ่ อ่าสายพอพันธุ์สายพัฒนาแต่ว่าเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะมาทางโฮมก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะช่วงแดดๆพี่น้องเต้าคนยังหลายอยู่ คนยังหลายอยู่เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนะพี่น้องเนาะ คือตันดีแท้ลูกไส้ตันดีดีพี่น้องพุ่นล่ะลูกไส้ตัน ตันดีเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ แม่สาวน้อยตัวนี้เปิดเท่าใดเนาะแม่สาวงามๆเพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องอ่ะ แม่สาวน้อยจักบาทครับนี่
ว่าสิเอาอันนั้นหมดนะสี่พัน
หนึ่งหมื่นสี่พัน
แม่น
โอ้เพิ่นเปิดไว้หนึ่งหมื่นสี่พันแม่สาวน้อยพี่น้องเป็นแต่เอาไปเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงงัวสายพัฒนาหนึ่งหมื่นสี่พันเพิ่นเปิดไว้
ได้บ่ได้มันลุบลุบหลายแล้วแต่
อ่ะ
ตั้งแต่นี้ก็ได้พอแห้งแล้วขาดเราพอแล้วขาดเฮาทุนมันบ่ขาดหยังโดด
หนึ่งหมื่นสี่ เพิ่นมาให้เท่าใด
ขาดทุน
โอ้เพิ่นให้เอาเพิ่นเปิดไว้สิบสี่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้งัวตัวนี้สายพัฒนาลูกพ่อดังเบิ่งต้นโตเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องหนังหนาขาใหญ่หน้าหนาหย่นๆสิบสี่เพิ่นเปิดไว้
เอาใช่ไหม
ลูกพ่อดังเด้นี่เนาะ
สี่พัน
สิบสี่ เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเพิ่นว่า
ได้ได้
สิบซื่อๆอาจสะดวกให้เบอร์โทรบ่นะครับผม
อ๋อเสียเมียเลี้ยงดอก
โอ้บ่เสียเมื่อเลี้ยงเพิ่นว่าสิบสี่
อะ สี่พัน <laughs> มันเลยเว้ย
เพิ่นต่อขึ้นเพิ่นว่าอยากได้หลายปานนั้นเพิ่นว่า เออ เออ อ่ะ เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งการต่อรองไปนำผู้ใดสะดวกผมก็จึง นี่ แม่สังก็มาหาซื้อ แม่สังมาหาซื้องัวนำ อ่ะอ่ะเบิ่งบรรยากาศมาทางพี่ๆขออนุญาต สายสายเนื้อสายขุนเนาะเปิดไร่ละจังไดครับผม
สายเนี่ยสายขุน
ไร่ละ
ว่าสิเอาไร่ละหมื่นสาม
สิบสามเนาะรายละหนึ่งหมื่นสามพันเด้พี่น้อง
ไร่ละหมื่นหนึ่งสามพัน
เป็นสองหมื่นหกเนาะถ้าสองตัวนี่สองหมื่นหกเอาไปเข้าคอกขุนพี่น้องสายต่อยอดสายเอากำไรง่ายๆงัวขุนนี่เอากำไรง่ายพี่น้องบ่ธรรมดาถ้าเอางัวแม่ไปเลี้ยงโดนเนาะกว่าสิได้กว่าสิได้กำไรแต่ว่าตัวนี้ได้กำไรง่ายตัวละสิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาเบิ่งตัวนี้ก่อนตัวนี้สีเข้มตัวนี้สีเข้ม ตัวนี้สีออกอ่ากาบไรแน่สีเม็ดกับเปลือกเหนียวบักผูน้อยทั้งสองตัวไล่ละสิบสามต่อรองเอาถ้าซื้อสองตัวต่อได้หลายเด้เพิ่นว่าแตะเก่าเนาะ
ครับ
ต่อรองเอาคันซื้อสองตัวต่อได้หลายเพิ่นว่า
ขายเป็นคู่ขาย
ขายขายเป็นครูโอเคอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สี่หกสาม
สี่หกสาม
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์พี่น้องสองตัวลายละสิบสามถ้าซื้อใส่กันเพิ่นว่าถือกว่านี้ต่อรองเอาเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจเอาไปเข้าคอกคุณเอาไปกำไรง่ายๆนี่ก็ฝากโทรมาขอบคุณหลายๆมันครับผมโอเคครับย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะโอ้ซาโลเล่ซาโลเล่ผู้ใดเนาะนี่เนาะซาโลเล่หน่อยนี่เนาะ ซาโลเล่หน่อยสองตัวนี่ของผู้ใดเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะแหน่นะน้อยๆสองตัวเป็นตาเอาไปเลี้ยงเอาขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ แม่แม่เดียวบ่นี่ ขออนุญาตครับ ท้องอยู่บ่ครับนี่
บ่ครับ
บ่เนาะแม่สายเนื้อเนาะจักบาทครับเพิ่นเปิดไว้
เศร้าหา
สองวะเปิดไว้สองหมื่นห้าพันพี่น้องสองหมื่นห้าพันแม่บักใหญ่นี่พี่น้อง เพิ่นตีเป็นสายเนื้อแต่ว่าแม่บักใหญ่แล้วสูงร้อยห้าสิบได้พี่น้องสูงร้อยห้าสิบได้สองหมื่นห้าพันแม่บักใหญ่ต้นโตสดๆอยู่พี่น้องลูกก็จะน่าจะเป็นลูกแรกต่อไปก็ลูกสองเนาะพี่น้องเนาะสดๆพูดอะอ้าวซาโลเล่มันคือห้องดังเลย <laughs> โอ้สายซาโลเล่ห้องดังๆพี่น้องเนาะอ่ะมาได้มาตัวเดียวป่ะครับ
ครับครับ
โอ้เอาขออนุญาตเบอร์โทร
บ่ได้มาหก
ขายเบิดเหลือเท่านี้
ครับ
ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
หนึ่งให้เบอร์โทรเขาหน่อยเบอร์โทรผม
เบอร์โทรลูก ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดหก
อ๋อศูนย์แปดหก
สองห้าสี่
สองห้าสี่
หกสี่หกศูนย์
หกสี่หกศูนย์เพิ่นเหลือตัวเดียวนี่พี่น้องสองสองอย่างกันเลยสองห้าเนาะเพิ่นเปิดไว้สองห้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้แม่แยกลูกแม่ใหญ่เป็นตาสื่อของเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม เพิ่นเหลือตัวเดียวโอ้ของผู้ใด เอาห้องแข่งกันลูก ห้องแข่งกัน <laughs> ซาโลเลสองตัวห้องแข่งกัน อ่ะต้นนี้เป็นซาโลเลบ่เนาะนี่ผมยังสงสัยอยู่ว่าแม่นซาโลเลแต่ว่าตัวนั้นเล่เล่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนั้นพี่น้องเล่เลือดร้อยแน่นอนแต่แต่ว่าตัวนี้อาจจะเป็น อ่าแองกัสบ่ แองกัสบ่ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะอืมนี่สองตัวเพิ่นห้องแข่งกัน อ่านี่เล่ห้องแม่ห้องห้องแม่ห้องแม่ลูก ห้องดังดังพี่น้องตัวนี้เนาะห้องดังดังอ่ะ
มันบ่อยากเต็มปานใดเนาะ
แม่สาวผู้ใดเนาะแม่สาวหน่อย ผู้น้อยหลายพี่น้องเนาะ แม่สาวของผู้ใดเนาะแม่สาวนี่คืองามแท้เนาะ เพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นผูกไว้แม่สาวงามๆ ช่วงสายๆเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขายเออเออ แม่นเล่อยู่บ่คือแดงแดงกะเล่บ่คือ แม่นเนาะ เออ <laughs> เท่าใดก็เพิ่นฮ้องเท่าใดก็ได้ยินว่า ได้ยินว่าเท่าใดก็ ว่า
มันว่าหลายได้ตา
<laughs> ตัวนั้นคือตันดีแท้เนาะเล่ขาวน่ะเนาะตันดีดีเพิ่นกำลังมาสนใจเล่ อา อาเล่ <laughs> โอ้เพิ่นไปนั่งอยู่พุ่น รายรายละบ่ลูก รายละหมื่นห้า รายละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย พี่น้องรายละเด้พี่น้องสายเนื้อ สายขุนเออ เออ <laughs> ถามแล้วคือยางหนี อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทร ขออนุญาตเบอร์โทรลูกขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์ แปด ห้า
ห้าสองสี่
ห้า สอง สี่
แปดเก้าสี่เก้า
แปด เก้า สี่ เก้าซาโลเล่ทั้งสองตัวไล่ละสิบห้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายก็ได้ตัวนี้
ครับงัวได้หกเดือน
โอ้หัวตาหกเดือนพี่น้องสายเนื้อสายสายอ้วนเขาเอิ้นสายอ้วนกินหน่อยอ้วนเร็วเพิ่นว่าซาโลเล่เอาขอบคุณหลายๆลูกมันมันไล่ละสิบห้าห้าร้อยพี่น้องซาโลเล่ได้ราคานะเพิ่นเออเบิ่งหน้าตาดีๆพี่น้องหน้าตารอค่ะนี่คือซาโลเล่เด้พี่น้องนี่ สิบห้าห้าร้อยคูณเนาะ นานห้องกระดัง <laughs> ห้องกระดังพี่น้องอ่ะย่างต่อนะพี่น้องเนาะอ่ะ มาเบิ่งทางพี่พี่น้อง งัวตัวนี้เพิ่นเปิดเท่าใดเนาะ เปิดเท่าใดลูก
สองหมื่นสามจ้ะ
สองหมื่นสามพัน
แมน
สองหมื่นสามพันแยกลูกมาพี่น้องแม่บ้านๆเฮาแต่ว่าแยกลูกมา
แยกลูกค่ะสมสมให้พร้อม
โอ้สมพร้อมเรียบร้อยล่ะ
แมน
โอ้สองสามเนาะ
แมนค่ะ
โอ้สองสาม
สองสามต่อรองได้
ต่อรองได้เพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้ซื่อๆได้สองสามแม่บ้านๆเฮาแต่ว่าผสมไปแล้วเรียบร้อยเอาไปรุ่นเอาเนาะสองสามเพิ่นมาจากไสลูก
มาจากยโสจ้ะ
บ้านใดหึ
มาจากมหาชนะชัย
โอ้มหาชนะเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม
เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ด เจ็ด ห้า
ห้าศูนย์เก้าแปด
ห้า ศูนย์ เก้า แปดเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มยี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้เป็นแต่ต่อรองต่อรองได้จักหน่อยเด้อเพิ่นว่าพี่น้องอ่ะ
ไปเบิ่งงัวเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมมันหมานครับผม
ข้าเจ้าจะซื้อไปเลี้ยง
บัก บักแดงๆนี่จักบาทเนาะแดงๆนี่จักบาทครับ เปิดจักบาทตัวนี้
เอ้าหมื่นสามบ่มีผู้ต่อดอก
โอ้สิบสามบ่ทันมีผู้ต่อว่าซั่นบักผู้น้อย อ่าผู้น้อยสิบสามเพิ่นเปิดไว้บักผู้น้อยเอาไปขุนต่อยอดอันนี้คือราคาเด้อพี่น้องราคาเพิ่นเปิดไว้ อ่ะเพิ่นก็เปิดไว้คนมาต่อรองเนาะพี่น้องเนาะสิบสามเพิ่นเปิดไว้เนาะตัวนี้เนาะ นี่ไล่เบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ เออ <laughs> ใส่ละแม่เพิ่น โอ้แม่เพิ่นอยู่พุ่น เอาไปหาแม่เพิ่น เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายนำเนาะบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัว ในคลิปที่สองก็ได้ประมาณนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะกับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อพี่น้องเนาะบ้านสมหวังวัวงามเฮาจะได้มีกำลังใจพาพี่พาน้องรอชมอ่าราคางัวเราเปิดราคางัวสำรวจราคางัวให้พ่อแม่พี่น้องรับชมในตลาดต่างๆเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้คงเสียไว้แค่นี้ก่อนขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ